คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของปมชั้น สิบสี่ นะครับกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ยังงงๆกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ศาลอาญาแผนกคดีนักการเมืองชี้ว่านายชาญชัยผู้ร้องเนี่ยไม่มีอำนาจในการร้องคดีชั้น สิบสี่ ของนายทักษิณนะครับแต่ทีนี้เมื่อเราไปดูในเนื้อหากลับปรากฏว่าศาลรับเรื่องนี้เอาไว้เพื่อทำการไต่สวนเองแล้วก็นัดผู้ที่เกี่ยวข้องในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ทีนี้ประเด็นนี้ปมชั้น สิบสี่ เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเองปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้ครับ
ท่านนายกค่ะเห็นศาลไม่รับคำร้องเรื่องของคุณพ่อค่ะแต่ว่าจะไต่สวนเองอะค่ะกังวลไหมคะ
นี่แหละฮะ สั้นๆแต่ก็ได้ใจความ บอกไปสัมภาษณ์คุณพ่อเถอะ นี่เป็นท่าทีของนายกรัฐมนตรีครับหลังจากถูกถามถึงกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนประเด็นการเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้คุณผู้ชมครับนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้นายทักษิณออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลจึงมองว่าขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและไม่อาจอ้างกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้
นี้ที่ร้องเนี่ยคือเรื่องอำนาจศาล มีการละเมิดอำนาจศาล หรือไม่ แล้วเป็นการละเมิดอำนาจศาลเนี่ย จำเลยที่ไม่ได้ติดคุกตามคำสั่งศาลเนี่ย ใครไปทำ ผู้ใดไปเกี่ยวข้องศาลจะมีอำนาจในการดำเนินการตามอำนาจกฎหมายวิอาญา อันนี้อันนี้ผม พูดนอกเหนือจากที่ศาลเคยสั่งห้ามได้ก็คือมาตราสองร้อยสี่สิบแปดของวิอาญา ศาลมีอำนาจในการพิจารณาคดีถ้าเป็นกรณีเรื่องของการอ้างป่วยเรื่องทุเลาโทษ ผ่านพ้นจากคำสั่ง จำคุกไปแล้วเนี่ย ศาลยังสามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่ง คำพิพากษาได้ ลดโทษได้ พวกนี้มันเป็นเรื่องอำนาจศาล เพราะฉะนั้นวันนี้ ศาลจะพิจารณาเรื่องการ ใช้อำนาจศาลที่ผมร้องขอให้ศาลให้ใช้อำนาจของศาลในการพิจารณาคดีนี้ ที่มีการละเมิด ว่าเป็นไปตามคำร้องจริงหรือไม่ จริง
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยศาลได้อ่านคำสั่งคดีโดยระบุว่านายชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงของเรื่องนี้จึงไม่มีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องต่อศาล แต่ศาลเห็นว่าอาจมีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกจึงมีอำนาจไต่สวน จึงให้โจทก์และจำเลยแจ้งต่อศาลว่ามีข้อเท็จจริงตามที่กล่าวอ้างในคำร้องหรือไม่อย่างไรและให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงประกอบการพิจารณาว่าการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษจำคุกแก่จำเลยเนี่ยตามหมายจับคุกหรือไม่อย่างไรพร้อมกับแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องภายในสามสิบวันครับโดยมีคำสั่งให้นัดพร้อมหรือนัดไต่สวนในวันที่สิบสามมิถุนายนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสิ่งที่ออกมาเมื่อวานนี้เอาสั้นๆง่ายๆคุณผู้ชมครับคือกรณีของนายชาญชัยศาลสั่งว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงไม่มีสิทธิ์ร้องแต่ ศาลเห็นว่า มีประเด็นพูดกันง่ายๆศาลเอาเรื่องนี้ไว้เพื่อดำเนินการไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงเองครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ